คุณผู้ชมคะเราจะพาไปดูอีกหนึ่งประเด็นข่าวที่น่าสนใจค่ะสำหรับการจับกลุ่มแก๊งพนันออนไลน์ตั้งฐานทำธุรกิจพนันออนไลน์ในเมืองสงขลาเราไปติดตามกันเลยค่ะ เมื่อวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์นะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ เวลา สิบหกนาฬิกาค่ะ พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสค่ะ รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ในฐานะผู้อำนวยการศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศ สำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะ หรือ พี ซี ที นะคะ พร้อมทั้งพลตำรวจตรีไตรรงค์ผิวพันธ์ รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล หัวหน้าชุดปฏิบัติการ พี ซี ที ที่ สี่ พร้อมทั้งพลตำรวจตรีวัลลภจำนงอาบานะคะ รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้า พันตำรวจเอกสุวโรลุนหวิทยานนท์ รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรจังหวัดสงขลา พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจ พี ซี ที ค่ะ ส่วนที่กำลังเข้าทลายเว็บพนันออนไลน์นะคะ ที่บ้านเลขที่ หกสิบสี่ทับสิบเจ็ดขีดสิบแปด ค่ะ และบ้านที่ไม่มีเลขที่อีกสองหลัง ภายในซอย ยี่สิบเจ็ด ถนนกาญจนวนิช เขตเทศบาลเมืองเขารูปช้าง อำเภอเมืองจังหวัดสงขลานะคะ ก็สามารถจับกุมพนักงานดูแลเว็บค่ะ เป็นเว็บพนันออนไลน์นี่แหละค่ะ ได้ผู้ต้องหา สี่สิบหก คนคุณผู้ชมคะ แล้วก็พบสมาชิกถึง สองหมื่น ราย ถูกหลอกสูญเงินกว่า สองร้อย ล้านบาทค่ะ พร้อมยึดของกลางได้หลากหลากหลายรายการนะคะ เช่นคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะ สี่สิบเอ็ด เครื่อง จอคอมพิวเตอร์ เจ็ดสิบสาม เครื่องค่ะ โน้ตบุ๊ก ยี่สิบเจ็ด เครื่อง โทรศัพท์มือถือ สิบแปด เครื่อง iPad หนึ่ง เครื่องค่ะ ซิมการ์ดนะคะ แล้วก็โทรศัพท์มือถือ สองร้อยยี่สิบ ซิม แล้วก็อุปกรณ์คอมพิวเตอร์อีกจำนวนมากค่ะ นี่คือของกลางที่ยึดได้นะคะ ทางด้านพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์นะคะ ก็ได้มีการเปิดเผยนะคะว่า พลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ได้มีการสั่งการให้เร่งกวาดล้างการลักลอบเล่นพนันออนไลน์ค่ะ และอาชญากรรมทางเทคโนโลยีทุกประเภท คดีนี้ตำรวจทางด้าน พี ซี ที ก็มีการสืบสวนนะคะ ทราบว่ามีกลุ่มบุคคลเป็นเครือข่ายทำเว็บไซต์พนันออนไลน์ และมีจัดให้มีการเล่นพนันออนไลน์ค่ะ เช่นสำหรับการเล่นคาสิโนออนไลน์ สล็อตออนไลน์ หวยออนไลน์ ภายใต้เว็บไซต์ดังนี้คุณผู้ชมคะนั่นก็คือ จี ไอ เอ็ม ไอ แปดแปด ดอท คอม อืม จี ไอ เอ็ม ไอ แปดแปด ดอท คอม นะคะ ซึ่งมีผู้ร่วมในกลุ่มเว็บไซต์ดังกล่าวจำนวนมากค่ะ มีการเปิดให้เล่นพนันออนไลน์เกี่ยวกับพนันสล็อตนะคะ พร้อมทั้งเกม เกมก็มีเยอะนะคะคุณผู้ชมคะเกมยิงปลาเกมเกมสล็อตบิงโกแล้วก็เกมอื่นๆค่ะมีการเสนอการฝากเงินถอนเงินทำเงินสดสำหรับเป็นแบบเครดิตเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะคะในการเล่นพนันแบบผ่านธนาคารพาณิชย์เนี่ยในประเทศไทยเกือบทุกธนาคารค่ะแล้วก็มีเว็บไซต์นะคะมีระบบฝากถอนอัตโนมัติด้วยโดยเบื้องต้นได้ทำการอำพรางแล้วก็ทดลองเล่นการพนันดังกล่าว แล้วก็สามารถเล่นพนันได้จริงๆค่ะเบื้องต้นทางเจ้าหน้าที่ชุดกับจับกุมนะคะก็ได้ทำการบันทึกการจับกุมก่อนจะควบคุมตัวผู้ต้องหาทั้งหมดส่งพนักงานสอบสวนสภ.เมืองสงขลาเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายและจะขยายผลไปยังกลุ่มผู้เป็นนายทุนที่ให้การสนับสนุนต่อไปค่ะ อืม